ท้าให้อ่านสัปดาห์นี้ไม่มีใครยอมใครแน่นอน
แต่ว่าวันนี้ซีนอนแพ้แน่ๆ
มาม่าไม่ต้องร้องไห้นะ
โอ้โห
มาม่าแพ้อยู่แล้ว
และเทคนิคการถ่ายรูปโดยน้องซีนอน
รูปถ่าย1 นิ้วเป็นไงครับ
แท้
ฮะ
รูปถ่าย2 นิ้ว
สนุกแน่กับท้าให้อ่าน
หนังสือจะพาเธอข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกพาย้อนเวลาไปดูประวัติตัวเลขฮินดูอาราบิกจะพาไปดูจระเข้ว่าอยู่มาตั้งแต่ยุคจูราสสิกก่อนที่จะย่อตัวเธอลงไปดูส่วนประกอบของพลาสติกดูดนตรีคลาสสิกกำเนิดในยุโรปกลางดูภาคใต้ของกรีกยางดูปะการังที่เปราะบางดูกรมอุตุนิยมพยากรณ์พายุและเส้นทางอีกเดียวจะพาเธอบินขึ้นฟ้ารีบเอามือเธอมาเกาะยานจัดทะยานสู่บรรยากาศฟ้าผ่านดาวฤกษ์ดาวหางสู่กาแล็กซีแอนโดรเมดาเธออยากไปไหนเอาสิฉันขอท้าหนังสือจะพาเธอไปแค่อ่านอีกหน้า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 
เย้
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้
เกมการอ่านนะคะ ระหว่างทีมเด็กแล้วก็ทีมผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเขาจะต้องเจอกับคำถามทั้ง 3 คำถาม
ครับ
อย่างแรกเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทยค่ะ
อุ้ยมีย้อนยุคแน่นอน
ถูกต้องอุ้ยลำสวยนะคะ ข้อที่2เนี่ยเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลของบริษัทค่ะ
อ้าวผู้ใหญ่ก็ได้เปรียบสิ
น่าจะได้เปรียบนะคะสำหรับข้อนี้
เรื่องงาน
ส่วนข้อที่3ค่ะเกี่ยวกับเครื่องบิน
เหินฟ้า
เย้
วันนี้ครับเล่นเพื่อให้มูลนิธิอะมีรุนมุมินีนเพื่อเด็กกำพร้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลา
ส่วนตอนนี้นะคะได้เวลาไปสนุกกันแล้ว
ทั้ง 5 ครอบครัวต้องพบกับคำถาม 3 ข้อ คำถามจากหนังสือโจทย์ 20 คะแนน อ่านรอบตัว 30 คะแนน และคำถามจากสถานที่ 50 คะแนน และนี่คือโฉมหน้าครอบครัวนักอ่านทั้ง 5 ครอบครัว
อ้าว
ประจำที่กันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเจอนี่เลยบอกผู้ใหญ่หน่อยวันนี้เราพร้อมแค่ไหน
พร้อมแล้วครับ
แล้วเรายังไงคะแนนใครจะชนะใครจะนำ
เด็กครับ
เพราะอะไรครับ
ก็เก่งครับ
โอ้
แต่ว่าวัน เนี้ยซีนอนแพ้แน่ๆ
อุ้ย ใช่เปล่า
มาม่าไม่ต้องร้องไห้นะ
โอ้
โอ้
มาม่าแพ้อยู่แล้ว
โห
โห
เสียใจไม่ต้องร้องเสียใจเฉยๆโอ้โหนี่ฮะสนุกอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับหนังสือโจทย์ของเราสังข์ทอง
สังข์ทองลูกของท้าวยศวิมลและนางจันทราเทวีผู้ที่เกิดมาอยู่ในหอยสังถูกขับไล่ออกจากวังไปอยู่ในป่า ต่อมาถูกลอบทำร้ายโดยการถ่วงน้ำแต่ก็มีพญานาคราชช่วยชีวิตไว้และเอาไปฝากให้นางยักษ์ช่วยเลี้ยงดู เมื่อพระสังโตขึ้นได้ทราบว่าคนที่เลี้ยงดูมานั้นเป็นยักษ์จึงหาทางหนีโดยสวมรูปเงาะป่าและเหาะหนีออกมาทำให้นางยักษ์เสียใจมากจนตรอมใจตาย ต่อมาพ่อของนางรจนามีการจัดหาคู่ให้กับลูกสาวและนางรจนาได้เห็นรูปแท้ของพระสังในกายเงาะป่าจึงได้พบรักกันผ่านการเสี่ยงทายพวงมาลัย ความรักของทั้งสองจะเป็นเช่นไรจะได้พบกับพ่อและแม่ที่แท้จริงหรือไม่ไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้พร้อมๆกันเลยครับ
สังข์ทองคือใคร
ลูกของพระนางจันเทวีกับท้าวยศวิมล
โอ้
อุ้ยแล้วทำไมเขาเรียกสังทอง
เกิดออกมาเป็นหอยสัง
เอาไปอยู่ยังไงในนั้นน่ะ
ขดตัว
ขดตัว
ทำท่าให้ดูหน่อยทำท่าให้ดูหน่อย
สังทองอยู่ในหอยขดตัวแบบนี้นะครับ ลงไปแบบนี้นะฮะต้องเก็บคองอเข่านะครับสังทองถึงจะปลอดภัยและสังทองเขากินข้าวยังไง
ก็กินข้าวใช้ปากเลยครับ
จริงด้วยเงาะป่านี่เป็นใครเงาะป่า
เงาะป่าหัวอีกที่ ตัวสีดำๆ
มาจากไหนคนนี้เขามาจากไหนอ่ะ
มาจากเรื่องสังทองครับ
มาจากเรื่องสังทอง ถามแปลก
เงาะป่ามายังไงฮะ
สังทองไปใส่หัวเงาะแล้วก็ใส่เกือกแก้วคือรองเท้า แก้วแล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็บินได้
โอ้แล้วยังไงต่อสังทองเขาไปเจออะไรฮะนางเอกของเรื่อง
นั่นก็คือนางรจนาค่ะ
ไปยังไงครับ
เทวดาเห็นว่า นางรจนากับพระสังเนี่ยควรคู่กันแต่ว่าพระสังเขาใส่ชุดรูปเงาะอยู่เทวดาก็เลยทำให้รจนาเห็นรูปร่างภายในเจ้าเงาะ
โอ้ โอ้ให้พบรักกันในเรื่องสังทองนี่มีคาถาด้วย
ก็คาถาเรียกเนื้อเรียกปลา
เรียกปลายังไงครับ
โอมหาหิกะลามิกะติกะลามิกะติติกะลีมิเมละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพูดกะลามีกะทิเงี้ยนะ
ใช่
ปลาอะไรมาบ้าง
ปลากระพง
ปลากระพงเอามาเลยมาให้นึ่งมะนาวเลยปลาอะไรอีก
ปลานิลปลาทับทิม
โอ้โหมาให้ทอดถึงที่เลย
ปลาทับทิม โอ้
ในกะลามีกะทิ
ยครบเมนู
ลองไปท่องดูนะลองไปท่องดู ก็มีทั้งความรักมีทั้งคาถาในเรื่องนี้นะครับเอ้าคำถามจะเป็นอย่างไร
ค่ะ สังทองนะคะตัวละครเอกของเรื่องเนี่ยตอนคลอดออกมาจากพระนางจันเทวีนะคะคลอดออกมาเป็นหอยสังนั่นเองคำถามค่ะ ข้อใดคือหอยสัง
ระหว่าง กอไก่ หรือขอไข่
หอยแบบไหนคือหอยสังกันแน่
ทุกคนคิดว่าคือข้อไหนคะ
ทีมเด็กส่วนใหญ่คิดว่าเป็นขอไข่นะครับเพราะอะไรครับ
หอยสังมันเป็นสีทองแล้วเปลือกมันก็จะต้องบางๆ
โอ้ ขอไข่ชัดเจนเลย สีทองแล้วก็บางด้วยทำไมคิดว่าขอไข่ครับพี่ซีนอน
ขอไข่อ่ะมันสีทองแล้วบานๆเลยครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ลอกเขาหรือเปล่า มีคนที่คิดต่างคือจีโน่
เพราะว่ามันแหลมแหลม
ขอไข่ไม่แหลมเหรอ
ตรงปลายมันเปิดออกมากว้างๆอะค่ะมันไม่เหมือนกับรูปหอยสัง
โอ้อะ
คุณพ่อต้นทำไมถึงตอบขอไข่คะ
มันคุ้นครับคิดว่าคาดนะว่าน่าจะเป็นข้อขอไข่ครับ
คุณมาจากไหน
เวลาเราไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานแต่งงานเราต้องเอาไปทำอะไรคะ
รดน้ำสังนะครับ
รดน้ำสังจำได้ว่าเอาใส่น้ำแล้วก็รดให้คู่บ่าวสาว
อะไรประมาณนั้น
โอเคค่ะไปข้างหลังบ้างคุณพ่อล้านค่ะตอบต่างนะคะตอบกอไก่
อย่างแรกนะครับข้อขอไข่เขาเรียกว่าหอยชักตีนนะครับเด็กๆส่วนกอไก่นะครับหอยสังต้องมีด้านตูดที่แหลมแล้วก็ข้างหน้าต้องยาวๆ ไอ้ที่เราผ่านไปเห็นสีแล้วเนี่ยคือเขาขัดสีมาแล้ว
โทษนะตอนนี้เชื่อคุณพ่อวิเคราะห์ได้ไหมฮะ
งง
โอ้โหพูดอะไรมาเด็กงงไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้อะไรชักตีนอะไรก็เรื่องงงเอาละครับจะอย่างไรยังคิดเห็นแตกต่างกันอยู่นะครับมีเวลาเปลี่ยนใจได้นะครับอ้าวรวมทีม
มันหอยสังมันมีสังทองสังหนามมันมีสังต้องหลายชนิดอ่ะมันมีสังตั้งหลายชนิดใช่ไหมอ่ะใช่กอไก่เลยดีไหม หรือประชาธิปไตยนะกอไก่
อย่างคุณพ่อบอกว่า เรารดน้ำสังเนี่ยครับจะเห็นจมูกหอย มันจะยาวๆก็จะเป็นเหมือนหน้ากอไก่ ส่วนสีของข้อขอไข่เนี่ยเขาจะทำสีให้หลอกให้เหมือน เด็กก็จะตอบเป็นขอไข่
เราก็จะสับสนไปด้วย
ใช่ครับต้องกอไก่ครับ
ค่ะใช่ค่ะเชื่อ
สรุปคำตอบนะครับทีมเด็กเลือกตอบข้อ กอไก่
ส่วนทางทีมผู้ใหญ่นะคะตอบข้อ กอไก่ค่ะตอบเหมือนกันเลย
พี่จีโน่บอกอะไรเพื่อนๆครับเปลี่ยนใจหมดเลย
ก็บอกว่าหอยสังมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีทองก็ได้เพราะมันบอกว่าไม่ใช่หอยสังทองอ่ะ
อ๋อคำแรกคือถามหอยสัง แล้วพอพูดปั๊บซีนอนก็เลยบอกว่า
ใช่เลย
แค่นี้เลย
ใช่เลยแล้วก็ตอบเลยหมดเลยนะ
คุณพ่อมั่นใจในคำตอบของตัวเองมากน้อยขนาดไหนคะ
100% เลยครับ
100% เลยถ้าผิดจะเกิดอะไรขึ้นคะ
วิดพื้นให้100 ทีเลย
โอ้ยวิดพื้นให้100 ทีเลย
พวกเรามั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ มั่นใจค่ะมั่นใจมั่นใจ
อ่ะมั่นใจทั้งสองทีมเลยแต่จะถูกหรือเปล่า
โอ้โห รู้เลยว่าลุ้นมากและหอยสังก็คือ
หอยสังจะใช่หอยแบบในข้อกอไก่อย่างที่ทั้งสองทีมตอบหรือไม่
ข้อ กอไก่ค่ะรับไปเลยทีมละ20 คะแนน
หอยสังอย่างที่เราเห็นนั้นเกิดจากการนำมาขัดสีเพื่อความสวยงาม เรามักใช้ในพิธีรดน้ำสังในงานแต่งงาน ส่วนหอยชนิดนี้คือหอยชักตีนอาศัยอยู่ในทะเลมีรูปร่างคล้ายหอยสังขนาดเล็กนิยมนำมาทำเครื่องใช้เครื่องประดับ
เอาละค่ะคำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามอ่านรอบตัวค่ะมีคะแนน30 คะแนนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอ่านเอกสารฝ่ายบุคคลกันค่ะ
ครับ
นี่เลยนะคะเอกสารที่พนักงานใหม่ต้องส่งให้ฝ่ายบุคคล
รูปถ่ายรู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จักครับ
รูปถ่าย1 นิ้วเป็นไงครับ
แช่
ฮะ
รูปถ่าย2 นิ้ว
แช่
ฝ่ายบุคคลมีหน้าที่อะไรครับในบริษัท
หน้าที่ถ่ายรูป
โอ้โห พี่ทามสมุดบัญชีธนาคารครับ
เอาไว้ปลดตู้เซฟที่ใส่เงินของเราเอาไว้แต่ว่าคำว่าสำเนาก็หมายถึงการก๊อปปี้
โอ้ว่าปลดยังไงครับสมุดบัญชีไปทำยังไงถึงได้ปลดตู้เซฟครับ
น่าจะมีรหัสอยู่ข้างในมั้งครับแล้วก็ส่งให้เขาไปแล้วเขาก็จะ เอาไปกด
โอ้ให้เขาคือใครครับ
พนักงานในธนาคารครับ
เพื่อไปกดตู้เซฟครับ
คุณพ่อ
บัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชน
ครับถ่ายที่เขตครับ
ถ่ายที่เขต
ครับแล้วก็หน้าตาจะไม่หล่อครับ
หน้าตาจะไม่หล่อ
ต้องซีกับเขตมากๆเพราะจะถ่ายได้หลายรอบหน่อย
เป็นเกร็ดความรู้ต้องซีกัน
ต้องซีกันครับ
โอเคค่ะ
ทะเบียนบ้านรู้จักไหม
จักค่ะ
เป็นยังไงทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านจะมีเลขที่บ้านนะคะ
มีไว้ทำไมอ่ะทำไมต้องมีทะเบียนบ้านฮะ
เพื่อให้รู้ว่าบ้านเราเลขที่เท่าไหร่
โอ้ เอาคำถามจะเป็นอย่างไร
คำถามนะคะสิ่งใดเมื่อสูญหายต้องไปแจ้งความค่ะ
ระหว่างข้อกอไก่สมุดบัญชีธนาคารหรือข้อขอไข่บัตรประชาชน
คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งใดเมื่อทำหายต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
แต่ละคนคิดว่าคือข้อไหน มาทางทีมผู้ใหญ่นะคะก็ตอบบัตรประชาชนต้องไปแจ้งความเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เหมือนกัน ถามคุณแม่ก่อนเลย
บัตรประชาชนเพราะว่ารัฐบาลราชการอย่างเงี้ยออกให้เราค่ะความจำเป็นก็เลยมากกว่าแต่อย่างสมุดธนาคารอย่างเงี้ยเราแค่ไปแจ้งแบงก์แบงก์ก็สามารถดำเนินการให้ได้แล้วอะค่ะ ไม่ต้องมาติดต่อส่วนกลาง
โอเคค่ะมาทางเสียงที่ตอบต่างบ้างนะคะ
คือจำได้ว่าตัวเองสมุดบัญชีธนาคารหายแล้วก็มันไปทำใหม่ไม่ได้เราจะต้องไปแจ้งความก่อนแต่ทีนี้ก็นานมากแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนไปหรือยัง
โอเคค่ะ
บัตรประชาชนหายนะครับจะต้องไปแจ้งความเพราะว่า
บัตรประชาชนสำคัญที่สุด
อ้าวเหรอแล้วมันยังไง
สำคัญกว่าสมุดบัญชีธนาคารด้วยซ้ำเพราะสมุดบัญชีธนาคารอ่ะเวลาฝากเงินเสร็จอ่ะก็ทำใหม่ได้
โอ้หายปั๊บไม่ต้องแจ้งความเหรอ
ไม่ต้อง หรือต้องก็ได้
คืออยากแจ้งก็ได้ไม่แจ้งก็ได้แต่บัตรประชาชนต้องแจ้งเท่านั้น สมุดบัญชีธนาคารหายต้องแจ้งความกับตำรวจเพราะว่าอะไรครับ
บัตรประชาชนมันสำคัญได้เกินไปครับ บัตรประชาชนครับ
ตกลงบัตรประชาชนสำคัญไหม
สำคัญครับ
แล้วหายต้องแจ้งความไหม
ต้องแจ้งครับ
อ้าว
แต่ตอบสมุดบัญชีธนาคารหายต้องแจ้งความนะ
ครับ
ตอบมาแบบนี้ก็งงกันเลยสิครับ
อ้าวพี่จีโน่คิดว่าเป็นกอไก่สมุดบัญชีธนาคารหายต้องแจ้งความเพราะ
ว่ามันมีเลขบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าใครเก็บตกแล้วก็เจอเนี่ยก็อาจจะขโมยเงินได้
โอ้ความคิดยังแตกต่างกันอยู่ครับอ่ะยังมีโอกาสเปลี่ยนใจกันได้นะครับได้เวลารวมทีม
ไปขอบัตรประชาชนเนี่ยเคยเห็นเหตุการณ์มาแล้วแล้วเขาอ่ะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้ว
เขียนได้เลยครับ
ถ้าผู้ใหญ่ชนะนี่สวยนะเนี่ย
สมุดบัญชีธนาคารเคยหายแล้วมันยุ่งยากมากมันต้องไป แจ้งความก่อนถึงจะทำได้แล้วคุณพ่อ
เอาละครับสรุปคำตอบนะครับทีมเด็กเลือกตอบข้อ ขอไข่
ขอไข่นะคะทีมผู้ใหญ่ตอบข้อ กอไก่ค่ะ ฝั่งผู้ใหญ่นะคะแม่หญิงเปลี่ยนคำตอบเพราะว่า
คือเมื่อก่อนมั่นใจว่าทั้งสองอย่างต้องแจ้งความแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไงพอดีคุณพ่อบอกว่า บุ๊กแบงก์ก็หายแล้วก็บัตรประชาชนก็หายคือทำทั้งสองอย่างมาแล้วแล้วก็บัตรประชาชนเดี๋ยวนี้มีคัดสำเนา ทะเบียนราษฎร์อะค่ะที่เขตเลยซึ่งไม่ต้องแจ้งความแล้วเดี๋ยวนี้อ๋อก็เลยค่ะเชื่อค่ะ
ก็เลยเชื่อ
ใช่
แล้วเราไม่ได้จำสับสนใช่ไหม
ไม่สับสนครับ
ไม่ได้สับสนสลับกันนะ
ถูกต้อง
ลองดูค่ะถ้าผิดจะทำอะไรคะ
กระโดดกบตามน้องเขาได้ครับ
ใครผิดกระโดดกบนะโอเคไหม
โอเค กี่ทีกี่ที
100 ทีครับ
โอ้โห
เอาสิ
ไม่รู้ว่าทีมไหนจะต้องมากระโดดกบและสิ่งนะคะที่จะต้องไปแจ้งความเมื่อทำหายก็คือ
เอาละครับทีมไหนจะต้องกระโดดกบ
ข้อ กอไก่ค่ะ ทีมผู้ใหญ่ได้30คะแนน เด็กๆออกมา
กระโดดกบ
ออกมา
กระโดดกบกระโดดกบไป
ในกรณีที่สมุดบัญชีธนาคารหาย จะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเพื่อความปลอดภัยและเป็นหลักฐานยืนยันจากราชการจากนั้นนำใบแจ้งความพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อขอออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ ส่วนถ้าบัตรประชาชนสูญหายไม่ต้องไปแจ้งความเพราะสำนักงานเขตมีฐานข้อมูลของแต่ละบุคคลอยู่แล้วทำให้ไม่ต้องแจ้งความสามารถไปติดต่อที่เขตหรืออำเภอเพื่อทำบัตรใหม่ได้เลย
คำถามจากสถานที่ของเราค่ะมีคะแนนให้นะคะ50คะแนนวันนี้เราจะพาไปหน่วยพิทักษ์น่านฟ้าไทยค่ะ
สถานที่ที่รวบรวมประวัติศาสตร์การบินของประเทศไทยและอากาศยานประเภทต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2495 เพื่อรวบรวมและเก็บรักษาอากาศยานตลอดจนของใช้ประจำตัวนักบินเครื่องแบบเอกสารและพัสดุสำคัญอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกิจการบินนำมาจัดแสดงให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม ที่แห่งนี้เราจะได้พบกับ ฮอคทรีและคอแซร์ เครื่องบินคู่หู2ชนิดแรกที่ใช้ในการปกป้องน่านฟ้าไทยในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสกริปเพนเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กที่มีความทันสมัยมากที่สุดในประเทศไทยสามารถล็อกเป้าหมายและต่อสู้กับข้าศึกถึงแม้ว่าข้าศึกจะอยู่ด้านหลังก็ตาม และทราบหรือไม่ว่าเครื่องบินเหล่านี้มีลำที่ถูกออกแบบและสร้างในเมืองไทยอีกด้วย
พระยาเฉลิมอากาศนะคะซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดกองทัพอากาศไทยได้กล่าวไว้ว่าเราจะต้องสร้างเครื่องบินของเราขึ้นใช้เองให้ได้ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นในการศึกษาค้นคว้าจนทำให้คนไทยเนี่ยสามารถสร้างเครื่องบินลำแรกขึ้นมาได้นะคะคำถามค่ะ เครื่องบินลำแรกที่ออกแบบและสร้างขึ้นโดยคนไทยคือเครื่องบินประเภทใด
ระหว่างข้อกอไก่เครื่องบินพยาบาล หรือข้อขอไข่เครื่องบินทิ้งระเบิด
เครื่องบินแบบใดที่คนไทยเป็นคนออกแบบและสร้างขึ้น
แต่ละคนคิดว่าคือข้อไหน ถามคุณพ่อร้านค่ะ
ก็เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงมากนะครับทั้งเรดาร์และระบบตรวจจับ หลายๆอย่างนะครับเครื่องบินพยาบาลน่าจะง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ที่ต้องติดระบบเรดาร์นำทางทิ้งระเบิดมันยากกว่า
ทำไมเลือกเป็น ขอไข่เครื่องบินทิ้งระเบิดครับลำแรกของคนไทย
สมัยก่อนเขามีการสู้รบกันเขาน่าจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดอะค่ะ
โอ้ในเป็นช่วงสงครามแล้วมะ เอ้าน้องมีตังครับผมคิดว่าเป็นกอไก่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดมันน่าจะเป็นของอเมริกา
แล้วพยาบาล
น่าจะของไทยเพราะว่าประเทศไทย มีคนบาดเจ็บเยอะและคนน้อยกว่าต่างประเทศด้วย
โอ้ เป็นหน้าที่ของประเทศไทยนะครับยังมีห่วงเวลาเปลี่ยนใจนะครับทั้งสองทีมนะครับอ้าวรวมทีม
แล้วไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยไหนจะเรดาร์คำนวณทิศทางไหนจะ ควบคุมแรงต้านอากาศแรงกดอากาศ
คนไทยก็เลี้ยงไก่
ความชื้นสัมผัสหรือว่าอะไรต่างๆมากมายอะไรนะผลิตยากกว่าเลี้ยงไก่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนกอไก่เข้าใจยังไง
ใช่คนไทยใจดีด้วยอ่ะ
แล้วสมัยก่อนคนไทย เรียนสร้างเครื่องบินน้อยมากทุกวันนี้คนไทยนับคนได้เลยที่จะสร้างเครื่องบินทุกวันนี้เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไม่น่าจะได้
ไม่เปลี่ยนเนาะ
ไม่เปลี่ยนนะ
สรุปคำตอบนะครับทีมเด็กตอนแรกนะครับคิดว่าขอไข่ซะเยอะเลยตอนนี้สรุปว่าตอบข้อ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจกันมานะคะส่วนทีมผู้ใหญ่ยังคงยืนยันคำเดิมค่ะตอบข้อ กอไก่ค่ะ
พี่จีโน่บอกอะไรเพื่อนๆครับเปลี่ยนใจหมดเลย
บอกว่า ประเทศไทยมันยังไม่ทันสมัยมากครับสมัยนั้นก็น่าจะผลิตเครื่องบินพยาบาลง่ายกว่า
ถามคุณพ่อร้านค่ะมั่นใจในคำตอบของตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่า 90% นะครับ
90% อีก 10% เผื่อไว้ทำอะไรดีคะ
เผื่อไว้วิดพื้นครับ
กี่ที
10 ทีพอแล้ว
10 ทีอ่ะฝั่งโน้นกระโดดกบฝั่งนี้วิดพื้น10 ทีนะ และเครื่องบินลำแรกนะคะที่คนไทยเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะเป็นเครื่องบินประเภท
เครื่องบินพยาบาลจะเป็นลำแรกที่คนไทยสร้างหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
ข้อ ขอไข่ค่ะ อ้าวออกว่าออกกำลังกายกันได้นะคะ
อ้าวตอบผิดกระโดดกบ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 
พูดคำไหนคำนั้นขอบคุณ
สำหรับเครื่องบินที่ออกแบบและสร้างโดยคนไทยนะคะลำแรกก็คือเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเองค่ะหรือว่ามีชื่อว่าเครื่องบินบริพัตรนะคะออกแบบแล้วก็สร้างในปีพุทธศักราช 2470 นะคะโดยหลวงเวชยันต์รังสฤษดิ์ ซึ่งเครื่องบินบริพัตรนะคะได้ออกนำไปใช้เจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศก็คือประเทศอินเดียและก็ประเทศเวียดนามนั่นเอง ส่วนเครื่องบินพยาบาลนะคะกองทัพอากาศไม่เคยมีการออกแบบแล้วก็สร้างโดยคนไทยนะคะเพียงแต่ว่ามีการนำเครื่องบินที่เราสั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะคะมาดัดแปลงเพื่อใช้สำหรับการบินพยาบาลของประเทศค่ะ
เฉลยคำถามท้าให้อ่านท้ายตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร ระหว่างข้อกอไก่ปุ่มสัญญาณเตือนภัยหรือข้อขอไข่จุดรวมพล คำตอบก็คือข้อขอไข่จุดรวมพล สัญลักษณ์นี้หมายถึงจุดรวมพลมีไว้สำหรับแจ้งจุดให้คนไปรวมกันเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อสะดวกต่อการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง10คน คำถามสัปดาห์นี้คือสิ่งใดเมื่อสูญหายต้องแจ้งความระหว่างข้อกอไก่สมุดบัญชีธนาคารหรือขอไข่บัตรประชาชน ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่ Facebook ท้าให้อ่านเรามีหนังสือสังข์ทองมอบให้10รางวัลประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้นะคะทีมเด็กทำได้ 20 คะแนนทีมผู้ใหญ่ทำได้ 50 คะแนนนะคะสะสมหนังสือให้กับมูลนิธิอะมีลุนมุมินีนนะคะเพื่อเด็กกำพร้า3จังหวัดชายแดนใต้จังหวัดยะลารวมทั้งหมดเป็น 70 เล่มค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อสื่อสารกับทางรายการท้าให้อ่านนะครับเข้าไปที่ Facebook ของท้าให้อ่านเจอปุ่มไลค์ก็กดเอ้า
ไลค์ไลค์ไลค์
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ เย้ มาเพิ่ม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย